โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Konbang studio กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวชานมไต้หวันนะครับ ซึ่งมีราคาเพียงแค่ สามสิบห้า บาท สามารถซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขานะครับ ชานมไต้หวันทรงกระบอกสุดฮิตนะครับ ที่ใครได้ไปไต้หวันก็ต้องตามหานะครับ หรือติดไม้ติดมือกลับบ้านมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมชานมไต้หวันนะครับ จากไต้ จากไต้หวันให้ดูนะครับ สีมันก็จะเป็นแบบออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ แต่รสชาติไม่รู้จะเป็นไงครับ เดี๋ยวผมจะมาชิมให้ดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง รสชาติกลมกล่อมหอมหวานละมุนลิ้นมากนะครับ ถ้าเกิดใครได้กินแล้วจะติดใจนะครับ สามารถไปซื้อได้ตามเซเว่นทุกสาขานะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง Konbang studio นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริง เพื่อให้เป็นกำลังใจของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ